ข้อ 10 บอกว่าความต่างศักย์คร่อมตัวเก็บประจุเท่าไหร่ ถามประโยคมาบอกถามตัว V ที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า 29 มิลลิแอมแปร์ ไอตัวนี้คือตัว I ในวงจรที่มีตัวเก็บประจุมีความจุ 0.565 ไมโครฟารัดตัว C ความถี่ของกระแสเป็นเท่านี้ ความถี่ตัวแปร F ค่ะ สรุปถามตัว V ใช่ป่ะ สมการมา กฎของโอห์มนั่นแหละ V เท่ากับ I มันเป็นตัว C เรียกว่า XC ใช่ไหมคะ โจทย์อยากได้ตัวนี้ค่ะ ตัว V ค่ะลูก มาค่ะ XC มาก่อน XC เท่ากับ 1 ส่วนโอเมก้า C ซึ่งโอเมก้าเท่ากับ2 พาย F ยกมา XC ของหนูก็จะเท่ากับ 1 ส่วน2 พาย FC เอามาทั้งก้อนเลยเนาะ มาค่ะ จะได้อะไร ก็จะได้ว่า V ก็เท่ากับ I คูณกับ 1 ส่วน2 พาย FC อยากได้ V ค่ะ แทนทุกอย่างลงไปคือจบ ได้อะไรบ้าง I 29 มิลลิ 10 กำลังลบ 3 คูณ 1 หารด้วย 2 คูณ 3.14 ก็ได้เนาะ คูณ 2.6 10 กำลัง 3 กิโลเฮิรตซ์ กิโลนะคะ นี่นะ กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็คูณกับ C ตัวเก็บประจุเท่าไหร่คะ 0.565 ไมโคร 10 กำลังลบ 6 จัดการคูณเลขหารเลขเช็คคำตอบ ได้เท่านี้หรือเปล่า ถามโวลต์ ถามความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ เช็คดูว่าได้ 3.14 หรือเปล่า 4 หรือเปล่า โอเคค่ะ